เขื่อนเพิ่นสร้างแค่สามสิบเก้าองค์
อ๋อ
สร้างเขื่อนที่เพิ่นใส่เนี่ย
แพงสุดในรุ่น
แพงสุดแสนห้าพันอ่ะ
ครับ แสนห้าอันไหนครับ
บอกเพิ่นเปิดไปแล้วแสนห้า
รุ่นไหน อันนี้สร้างเขื่อนปี
หกหนึ่ง
หกหนึ่งอันนี้นะครับ
อันนี้เศรษฐีอมตะปีห้าแปดนี่แหละ
ปีห้าแปด
อันนั้นหมื่นห้า
หมื่นห้าเงินหน้าทองคำอันนี้นะครับ
อันนี้ทรงน้ำห้าเก้าเลขหกหกอันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ตอนนี้ครับอยู่ที่ชัยภูมิครับที่วัดเขาตาเงาะนะครับหลวงปู่จื่อเดี๋ยววันนี้จะพามาชมวัตถุมงคลของท่านนะครับ ที่ตู้ของทางวัดจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นศาลานะครับของทางวัดที่จะประกอบพิธีต่างๆนะครับ พิธีพุทธาภิเษกก็อยู่ในนี้ครับ นี่ ตู้ของทางวัดนะครับ ตู้วัตถุมงคลของทางวัดก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ในศาลานี้ เดี๋ยวพาไปชมครับนี่ฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนะครับ ตู้วัตถุมงคลของทางวัดเขาตะเงาะนะฮะ อ่าเดี๋ยวพาไปชมครับ วัตถุมงคลนะฮะจะมีรุ่นไหนสวยงามแบบไหนไปชมครับ นี่ ดูครับ โอ้โหมีหลากหลายหลายรุ่นนะครับ เป็นซีนเดิมนะครับลุ้น นี่ ราคาก็ไม่แพงสองร้อยนะครับ สามร้อยก็มี นี่ฮะ รูปหล่อสองร้อย นี่อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้สองร้อยไม่แพงทองแดงนะครับผิวลุ้ง นี่ทองแดงผิวลุ้ง ต่อมาก็จะเป็น เรียกทรัพย์ครับรุ่นเรียกทรัพย์สามร้อยบาท นี่ครับ ก็ เป็นซีนนะครับ อยู่ในซีนลุ้น หนึ่งพัน บาทนะครับนี่โอ้อันนี้ห้าร้อยไม่แพง นี่ฮะ อ่าอันนี้จะเป็นหันข้างนะครับ หันข้างสามร้อยบาทเนื้อทองทิพย์ อันนี้ห้าร้อย ปลกก็มีครับนี่ อันนี้สามร้อยเก้าสิบเก้า แบบเลี่ยมก็มีห้าร้อยครับนี่ฮะห้าร้อยเลี่ยมพร้อมขึ้นคอ ทองแดงทองทิพย์ นี่ฮะ นี่จะเป็นพระกลิ่งหรือเปล่า นี่พระกลิ่งนะครับ แล้วก็อันนี้อ๋อเดี่ยวก็มีคู่ก็มี มาฝั่งนี้นะครับอันนี้จะเป็นหยดน้ำนี่ มีหมายเลขนะครับมีราคาบอกด้วย สาม เค สามกษัตริย์ก็มีครับนี่ฮะแบบ นี่อันนี้ห้าร้อยนะครับห้าร้อย เอ ซี ไอ นี่อันนี้ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เจริญพรบนหกเจ็ดห้าร้อยนะครับ นี่ยังไม่แกะซีนก็มีนะฮะอันนี้สามร้อย ล่มโพล่มไทร ดูฝั่งนี้สามร้อยนะครับนี่ อันนี้แหละอันนี้หนึ่งพันโอ้โหอันนี้สวย สาม เค สามกษัตริย์ พายันก็มีครับนี่ สีแดงนะครับ ต่อมาจะเป็น ห่มคลุม นี่เสมาก็มีนะครับ ราคาก็สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทกตัญญูรุ่งเรืองนะครับรุ่นนี้ฮะ นี่มีดหมอนี่ครับ มีดหมอหกร้อยห้าสิบ โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เนื้อเงินลงยา สองพันห้าร้อย นะครับเนื้อเงินแท้ลงยานะฮะ นั่งพานนี่ พระตั้งหน้ารถ นี่ก็มีเรามาดูนี่ สามพันเก้าร้อย โอ้โหเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ อันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นแหละ สาม เค นะครับโอ้สวยสวย ลายธงชาติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ฮะ ชอบแบบไหนเลือกเลยครับนี่หลายรุ่นหลายรูปทรง หลายเนื้อนะครับลงยาไม่ลงยาก็ ลองดูได้นะครับนี่ฮะ ลายธงชาติหกเก้าเก้า นี่รูปไข่นะครับ อือหือ นี่อันนี้อะไรนั่งพานหรือเปล่า เพิ่มทรัพย์สองร้อยบาทเนื้อทองทิพย์ ฝั่งนี้สามร้อยนะครับสามร้อย นี่ มีลงยาด้วยนะครับ อันนี้เป็นนาคปลก นี่เป็นเหรียญนะครับ ดูครับรูปหล่อ สาม เค นี่รูปหล่อ สาม เค นะฮะ ก็ พันเก้า พันห้า แล้วแต่เนื้อนะฮะ เนื้อสูงก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก เสมาหกเจ็ดนะครับเสมาหกเจ็ด สามร้อยบาทเนื้อทองแดง นี่ เจ้าสัวพันล้านนี่ครับ เนื้อทองแดงผิวลุ้ง ห้าร้อยบาทนะครับ ก็ ลุ้นนะครับลุ้นซีน ทองแดงผิวไฟห้าร้อยเหมือนกันครับนี่เจ้าสัวพันล้านครับ ของพี่บอยสร้างนะครับ นี่เลือกเลยฮะอยากได้แบบไหน
นี่ครับ อันนั้นก็จะเป็นตู้ขายวัตถุมงคลนะครับ ที่อยู่ในวัดนี่ ก็จะเป็นซุ้มประมาณนี้นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะครับ
เช้าที่
นี่ถ้าจะจะเอาถ้าจะเอาเป็นงานฝังลูกนิมิตกันนี่ นี่ฝังลูกนิมิตงานนี่งานเสร็จไปเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เมื่อนี่ข้างหลังเป็นรูปนิมิต ข้างหน้าเป็นรูปหลวงปู่ อันนี้ก็แม่นอันน่ะรุ่นเดียวกันได้ว่าคนละคนละเนื้อ
อ๋อ
ที่งานเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
ครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
สองร้อยครับ
สองร้อยนี่
ครับ อันนี้วัดสร้าง
อืม
เนี่ยเอาไปคู่นึงโลดเนี่ยเนี่ยของวัดสร้างเนี่ย
อืม
ถ้ามักถ้ามักกันนี่ถ้ามักแบบเพ่นเออไม่เป็นเพ่นเนี่ยถ้ามักกันนี่ก็อันเดียวกันเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันจะหาร้อย อีกราคานึง เนี่ย
โอ้อันนั้นมันเป็นไอ้
เนี่ยครับอันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าอันนี้มี
งานเสื้อไผ่เป็นงาน
เสื้อไผ่
เป็นงานลงยา
อันนี้หาร้อยเนี่ยครับตาอันนั้นอันนั้นสองร้อย
เดี๋ยวนะปูกันติดนะ
ครับเหรียญปูครับ
ไหนครับผมขอดูรุ่นแรกหน่อยครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ปีไหนครับ
ปีสามศูนย์ค่ะสองพันห้าร้อยสามสิบ
อ๋อเนื้อทองแดง
อยู่อยู่วัดนี่แหละ
รุ่นแรกปีสามศูนย์ นะครับ อ๋อ อันนี้เท่าไหร่ครับ
เก้าพันค่ะ
เก้าพันเอ้ยถือว่าไม่แพงนะ เก้าพัน
มีแพงกว่านั้นก็มี
มี <laughs> หรือจะเอาแพงกว่านี้ไหม
ใช่ค่ะ
มันสภาพต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ นี่โอ้
องค์นี้แพงสุด
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้หมื่นหมื่นเท่าไหร่หมื่น องค์ที่มี
มีเกษาหมื่นเจ็ด
อ๋อองค์ที่มีเกศาท่าน
มีเกษาจะผิวสวย
อืม
มันส่องแดดครับจะเห็น
ใช่มันต้องส่องแดด
แล้วอีกองค์นึงนี่ก็หมื่นสอง มีสององค์
อ๋อ มีจีวรเกศาท่านใช่ไหมครับ นี่ โอ้นี่สวย รุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรก
แล้วก็มีรุ่นล่าสุดนะคะ รุ่นล่าสุดจะเป็น ของงานวัด
อันอันไหนครับ
อันนี้นะคะ อันนี้
นี่
ด้านหลังจะเป็นลูกนิมิตค่ะอันนี้เหรียญละสองร้อย
อ๋อนี่เหรียญละสองร้อย
รุ่นแรก รุ่นแรกปีสามศูนย์
ทองแดง ทองแดงลมดำ
อันนี้เท่าไหร่
เก้าพัน
ไม่แพง
เก้าพัน
จ้ะ
โอ้โหบ่ถึงบุญบ่ถึงก็บ่ฮอดเพิ่นดอก
ฮอดฮอดพ่อพ่อนี่สองร้อยก็มีพ่อพี่พี่ทั้งพี่
นี่เงิน
ว่าลาของวัด
นี่
มีเงินปีห้า
นี่พ่อเหรียญละสอง
เงินห้าแปด
เนี่ยเหรียญละสองร้อยพ่อ
นี่
เยี่ยมมาตาเด้อ
อยู่ใส่ครับ
รุ่นถวายในหลวง
อ๋อ อันนี้
แล้วก็รุ่นนี้แหละรุ่นฉลองเจดีย์
ครับ
ปิดท้องฝั่งรุ่นนี้
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนั้นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอันนี้แปดพัน
อันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อนวะหน้าทอง
วัดหน้าทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ครับอันนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันอันนั้นแปดพัน
อ๋ออันนี้แปดพัน
เออรุ่นสร้างเขื่อนก็มี
ใช่
สร้างเขื่อนอยู่ในคอเราเนี่ยแต่ว่าเราห่วงของเรา
ครับนี่
ใส่
หนึ่งหมื่นเนื้อเงิน
ใส่สดใส่
เขื่อนเพิ่นสร้างแค่สามสิบเก้าองค์
อ๋อ
สร้างเขื่อนที่เพิ่นใส่เนี่ย
แพงสุดในรุ่น
แพงสุดแสนห้าพันอ่ะ
ครับ แสนห้าอันไหนครับ
บอเพิ่นเปิดไปแล้วแสนห้า
รุ่นไหน อันนี้สร้างเขื่อนปี
หกหนึ่ง
หกหนึ่งอันนี้นะครับ
อันนี้เศรษฐีอมตะปีห้าแปดนี่แหละ
ปีห้าแปด
อันนั้นหมื่นห้า
หมื่นห้าเงินหน้าทองคำอันนี้นะครับ
อันนี้ทรงน้ำห้าเก้าเลขหกหกอันนี้เหมือน
อ๋อสร้างสามสิบเก้าองค์
ใช่
แม่
สามเก้าเหรียญ
แม่
ใช่
โอ้โหประจำคอ
นวะหน้ากากทองคำ
วะหน้ากากทองนี่
อันนี้เหรียญสงน้ำปีห้าเก้า
ครับ
คนนิยมมากเลยค่ะ
ครับ
สงน้ำห้าเก้า
ส่งน้ำห้าเก้า
เนื้อเงินแพงสุด
ใช่
เนื้อเงินหน้ากากทองคำแพงสุดห้าหมื่นกว่า
นี่สั่งไหนจะสั่งเก้าสิบเก้าองค์
โอ้สุดยอดเลย
จากราคาจองหกพันกว่าบาทนะ
ครับ
รุ่นสร้างเขื่อนเนี่ยแพงสุด
โอ้สุดยอดเลยปีหกหนึ่ง
ใช่
แม่นอันนี้ปีห้าเก้า
ครับ อืม
แพงกว่ารุ่นแรกก็ว่าได้
เพียงคุณรุ่นแรกรุ่นแรก เก้าพันหมื่นหนึ่ง
อืม
แต่รุ่นสร้างเขื่อนเป็นแสน
ใช่แต่ถ้าเป็น
นี่
นี่
บล็อกนี้บล็อกทองคำก็จะไม่แพงหรอกรุ่นแรกอะ
อ๋อ
บล็อกทองคำก็ไม่ถึงเก้าพันอ่ะ
อ๋อครับ
เรือครับจะอยู่สามพันถึงห้าพัน
อืม
อ๋อครับผม
สนวน
ฟังลูกนิมิตบอกว่า
เนื้อมหา
เออ
นี่แหละฟังนี่แหละ
ชนวนหน้ากากเงินลงยาส้ม
ตัวนี้ติดด้วย
อย่าฟังเรียบร้อย
อ๋ออันนี้เป็นเหรียญรุ่น
เหรียญว่ารุ่นวัดสร้างนี่รุ่นรุ่นปิด
อ๋อ
รุ่นมงคลอะไรนะ
ทองฝังลูกนี้ไม่เลย
อุ้ยนี่สวยแท้
นิมิตมงคล
ใช่อันนี้สี่พันนี่
นี่มี โอ้ยังสวยเลย
เนื้อสร้าง
สี่
นี่แพง
แค่เก้าสิบเก้าองค์ไม่มี
พัน โอ้
โอ้ปิดท้องหน่อยเดี๋ยวนะ
สั่งเก้าสิบเก้าองค์
คนทั่วไปจะไม่ได้
สวยสวยสวย
ได้เฉพาะครูบาอาจารย์ในวัดก็
งานนั่นไปผ้าช่วยงาน
อืม
พระพาช่วยงาน
อ๋อพาช่วย
พาเตรียมงานน่ะ
ครับครับ
เตรียมงานฝังลูกนิมิตอ่ะ
สวยสวยสวย
เรียบ
สร้างกี่องค์พี่
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าองค์
สนวนยาส้มหน้ากากเงิน ใช่
อ๋อสี่พัน
ใช่ แมนตอนนี้นะสี่พันอนาคตไม่รู้
โอ้โห <laughs> อนาคต
อนาคตอาจจะเอง
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่อนาคตเราไม่รู้
ใช่
จ้ะ
นี่ อันนี้พันเก้า
ใช่
แมน
รุ่นไหนครับนี่พี่
เนื้อเงิน
เสมาชินบัญชร
อ๋อเนื้อเงินพันเก้า
พันเก้ากับชนะจนนี่ไงชนะจนก็พันเก้า
ก็ไม่แพง เออนี้ก็ไม่แพง
ใช่ใช่
เนื้อเงินนะ
โอ้
อันนี้
ไม่แพงเป็นบางเหรียญ
ดีกันแล้วถ้า
นี่เจ้าสัว
จะสวนรุ่นสอง
ถ้าจนก็ดีกันนะ
จีวรทองคำ
ใช่เพชรกรรมการ
ชนะจนก็ดีขึ้นกันพ่อวะ
ครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้หาสี่พันเนี่ย
สี่พัน
อันนี้สี่พัน
อ๋อเหรียญละสี่พัน
แมน
โอ้ยปีห้าแปด
แมน
เจ้าสัว
อันนี้ก็สี่พันนวาหนาท้อง อันนี้สามพันเก่าเนี่ยสี่พัน
อ๋อ สี่พัน
อันนี้อันนี้อ่าเนื้อนวะหน้ากากทองคำ
รุ่นที่เนี่ยจนนี่ดีกันละ
แต่รุ่นที่
นี่โอ้โหยังสวยเลยสี่พัน
รุ่นนั่นก็ดีรุ่นที่รอดตายจากนรกไหมล่ะ
อันนี้รุ่นกู้ภัย
ครับ
รอดตายจากนรกมีเด้
โอ้สุดยอดเลยสี่พันอันนี้เป็นเนื้ออะไรพี่
เนื้อเงิน
นี่ไทยปอชัวก็ได้นี่
เนื้อเงิน
แค่ไป
ปอชัว
อ๋อ
รุ่นนี้เลยรอดตายจากนรกเศรษฐีอมตะ
รอด รอดตายจากนรกเป็น
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ปี
ห้าแปด
ปีห้าแปดอ๋อปีห้าแปด
แต่ว่าเป็นเหรียญชื่อรุ่นเศรษฐีอมตะนะ
อ๋อ
แต่ว่าประวัติเขาคือรอดตายจากนรก
โอเคเขานอน
คือฉายา
ลูกนอนเขาสิ
ฉายา
โอ้ฉายาเขา
ปู่ไปช่วยถึงเมืองนรกเลย
โอ้โห
ล้มไหล
สุดยอดเลยนี่รอดตายจากนรก สุดยอดเลย
<laughs> เศรษฐีอมตะ
ปีเศรษฐีอมตะปีห้าแปด
ถ้าจนนั่นเรียนบาทเด็ก
นี่ อันนี้อะไรนะครับ
เจริญพรเนื้อเงินหน้าทองคำค่ะ
โอ้ เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เอาห้าพันจองห้าพันห้าค่ะ
อ๋อโหปีอันนี้ปีไหนครับ
หลายปีแล้วดู
ห้าแปดหรือเปล่า
จ้าห้าแปดค่ะ
โอ
อัน้นี้ดังนะ
เจริญพรล่าง
จ้า
โอ้ยังสวยเลย เงินหน้าทองห้าพัน นี่ อันนี้หยดน้ำใช่ไหมครับ
จ้า
อันนี้เท่าไหร่ครับ
นี่เป็นสี่ร้อยค่ะข้างบนห้าร้อยค่ะ แล้วขายสี่ร้อยนี่ก็สวยค่ะ
อ๋อ เฮ้ยอันนี้รุ่นอะไรครับ
รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะของป๋องสุพรรณสร้าง
เนื้ออันนี้เนื้ออะไรครับ
เลื่อนสมณศักดิ์คือข้างหลังเนื้อเขาจะบอกเลย
อ๋อนี่ไงทองทิพย์
จ้า
อ๋อนี่ ทองทิพย์ทองทิพย์ ของคุณป๋องสร้างใช่ไหมครับ
จ้าป๋องสุพรรณค่ะ
อืม
สวยมีหลายเนื้อให้เลือกค่ะ
สวยเลย นี่ไงอ๋อนี่ไง
จ้า
นี่เลื่อนสมศักดิ์
ค่ะเลื่อนสมณศักดิ์
ครับ อ๋อ
นี่ก็สวย
สวยสวยเหรียญเท่าไหร่ครับ
เดือนละสี่ร้อยค่ะเอาสี่ร้อยพอ
สี่ร้อยอ๋อ
จ้า
อ๋อ โอ้แต่นี่สวย
ค่ะ
นี่สวยสวย
ไม่เอาของครูบามาฝากไม่เอานะคะ
อ๋อ
บ่มีตังค์
อืม
ขายขาดทุน
<laughs> จองห้าพันห้า
<laughs> จ้า
ตอนนี้ขายห้าพัน นี่โอ้โห ยอดเลย นี่
เดี๋ยวนี้
โอ้โห
ลูกนิมิต
เม็ดแตง
จ้าไม่แต่ง
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้องค์ละสองร้อยค่ะ
สองร้อยเม็ดแตงลูกนิมิตที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ นี่ ลูกตลับ โอ้มีหลายรุ่นเลย
จ้ามีหลายรุ่นและรุ่นรุ่นนี้ก็มีรุ่นอะไร
ครับ อืม
และรุ่นนี้หลวงปู่ให้รุ่น อยู่ไหนนอ
อืม นี่
ที่เป็นอุปคุตน่ะอุปคุต
ครับ
อันนี้แปดสิบพรรษา
แปดสิบพรรษา
ของเพื่อนปองสุพรรณ
อ๋อ
เขาถวายหลวงปู่สิบสี่ล้านให้มา
อืม
ถวายหลวงปู่
นี่แปดสิบปี แปดสิบปี โอ้กล่องสวยเลยกล่องดูดิ กล่องยังสวยอันนี้เนื้ออะไรเนี่ย
ไม่ใช่เนื้อ
อันนี้อัปปาก้าสอดไส้ทองแดง นี่โอ้โห สวยเลย นี่สร้างเขื่อน นี่เท่าไหร่ครับพี่
ทางเขื่อนนี่สองพัน
เป็นเนื้อ
ทองแดงลมดำครับผม
ทองแดงรมดำสองพันสร้างเขื่อนเขาบอกว่าดังใช่ไหมรุ่นนี้พี่
ครับนี่ก็โชคดีของปู่ เรียนโชคดี
โชคดี นี่
โชคดีโชคดี
โชคดีอ๋อโชคดี สร้างเขื่อนปีหกหนึ่ง โอ้ โชคดี
นี่ก็สามแคะ
สามแชะ
อืมเหรียญทักษ์ตัญจราชเหรียญตำรวจ
อันนี้ปีไหนครับ
นี่พศ
ห้าเจ็ดนี่สามแชะสามแชะ โอ้ ผู้เจริญพร เจริญพรบุญ หน้าทองไหมพี่
ครับหน้าทอง
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าพัน
ห้าพันเงินหน้าทองยาเขียว อู้ยังสวยเลย นี่ ห้าพันอันนี้นะพี่อันนี้อะไรเนี่ย
ชนะจนหน้าทองคำ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ก็ห้าพันเหมือนกันครับผม
ห้าพันนะครับโอ้สวยเลย อุ้ย เอาพี่อันนี้ก็ชนะจนไหมเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนกันนะพี่
ด้านหลังมันเอาออกมาที่หลัง
อ๋อ ปีหกเจ็ดอ๋อหกเจ็ดอันนี้ปีหกเจ็ดโอ้นี่สวย สวยสวย อันนี้อะไรพี่เนี่ย นี่นี่นี่อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นพลิกชีวิตนะ
พลิกชีวิต
ครับ
โอ้
ใช่พลิกชีวิต
ว่าจะไปเอาบ่ล่ะผมไปเอา
โอ้พลิกชีวิต ฝังเพชร ฝังพลอยด้วย อันนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าพันครับ
โอ้ยห้าพันโอ้สวยสวย นี่ พลิกชีวิต พี่อันนี้อะไรเนี่ยพี่
ปูผางบ่
นี่นี่นี่
โอ้ เสียมา
สีมารุ่น
นั่นน่ะสิเสียมาเชียมาชอนมั้งเสียมา
อ๋อ สีมา
ห้าแปดนะ
แม่ทองแดง ทองแดงลงยา นี่ โอ้ยอดเลย
บ้านปากค่าย อุ้มเด็กน้อยเขา
นี่
ยิง
ล็อกเก็ตรุ่นอะไรนะพี่
รุ่นพศเท่าไหร่น่าจะหกสิบห้าแปดจำไม่ได้
มีประสบการณ์ไหมพี่
ประสบการณ์ สามที่รถชนบ่เป็นหยัง
อ๋อ
สามอย่างแล้วก็ปืนยิงบ่เป็นหยังตกตึกบ่เป็นหยัง
รถชนตกตึกแล้วก็ปืนยิงโอ้สุดยอดเลยมีเกษาด้านหลังอันนี้เท่าไหร่ครับ
นี่เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยเอ้าก็ไม่แพงนะเจ็ดร้อย สวยสวย สวยเลย ครับ สวยเลย
นี่ครับเขื่อนที่หลวงปู่ได้สร้างนะครับนี่ นี่ ฉายาท่านคือเทพเจ้าแห่งสายน้ำนะครับ เขื่อนใหญ่มากนะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปดูพระที่บ้านครับว่าจะได้อะไรบ้างฮะ ดูองค์แรกครับนี่ดูฮะ ก็เป็นเหรียญฝังลูกนิมิตนะครับงานที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็เป็นเจ้าสัวพันล้านนะครับ เนื้อปากก้าลงยาเหลืองนะฮะดูครับของคุณบอยสร้าง อันนี้สวยครับชอบฮะ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญชนะจนนี่
เหรียญรูปไข่นะครับเนื้อทองแดงนี่ฮะชนะจน แล้วก็เป็นเหรียญฝังลูกนิมิตนะครับเป็น ทองทิพย์ ลงยานะฮะลงยาจีวรนะครับ ต่อมาเม็ดแตงนะฮะ อันนี้เม็ดแตง เนื้อทองแดงดูครับก็ไม่แพงครับ นี่อันนี้ก็ เม็ดแตงเหมือนกันครับโอเคนะฮะ ราคาก็ไม่แพงครับไม่เกินพันนะครับที่ผมเช่ามาในวันนี้นี่ที่ชอบส่วนตัวก็คือเหรียญนี้ เจ้าสัวพันล้านนะครับ ก็หลักร้อยนะฮะ ส่วนฝังลูกนิมิตก็เป็นของวัดสร้างนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ